สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้กุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้องคิดอยากจ้ะ <laughs> คิดอยาก ไปตลาดแล้วได้กุ้งเห็นกุ้งสดๆพี่น้องจ้าเอามาแช่โซดาไว้เปีย ตัวใสๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสีเขียวคือเก่าพี่น้อง มาเลยจ้ะ เห็นบ่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเสียงอีกา เสียงอีกาฮ้องแล้วพี่น้อง อืม สมอยาก มาละ กรอบ อร่อยเหมือนเดิม น้ำจิ้มข้นๆเหนียวๆ กุ้งก็กรอบสด น้ำจิ้มแบบแซ่บ อร่อย แซ่บบ่แซ่บอยู่ที่น้ำจิ้มแล้วพี่น้อง อืม น้ำเก๊กฮวย อืม กินไปกินมากกับเผ็ดด้วยพี่น้องจ๋า <laughs> ออกเปรี้ยวๆนะคะหวานๆนิดนึง แซ่บ เข้ากันแห้งมาละ อืม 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 กรอบ กรอบดี โอ้แซ่บพี่น้อง กินพ่อหายอยากพี่น้องจ้ากุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆกินกับบักมะละ กรอบๆพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยออกเปรี้ยวออกหวานนะคะรสจัดจ้านดีขนาดเอาพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมแล้วก็พี่น้องท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผิวกายก็สามารถทักแชท ทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้คือเก่าแล้วพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้ะเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ